บ้าน ‘เสี่ยตา ปัญญา’ เผยวางมือธุรกิจพันล้าน เวิร์คพ้อยท์ แล้วล่ะค่ะ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างดีในวงการบันเทิงสำหรับ ‘เสี่ยตา ปัญญา นิรันดร์กุล พิธีกรและนักแสดงชาวไทยประธานบริษัท เวิร์คพ้อยท์ เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัด เจ้าของอาณาจักรเวิร์คพ้อยท์ และเชื่อได้ว่า ‘เสี่ยตา ปัญญา’ นั้นเป็นที่รู้จักของคนทั้งประเทศ ผลิตรายการที่มีชื่อออกมาอย่างมากมาย ล่าสุดนั้นได้เปิดบ้านของ ‘เสี่ยตา ปัญญา นิรันดร์กุล ค่ะ พิธีกรและผู้บริหารคนเก่งแห่ง เวิร์คพ้อยท์ เอนเตอร์เทนเมนต์ ที่เราบอกได้เลยว่าหรูหราอลังการสมฐานะมากๆค่ะ หลังจากภาพทำงานทำบุญเลี้ยงพระ เนื่องในโอกาสวันเกิดของลูกชายและภรรยาสุดที่รักในอินสตาแกรม ‘เสี่ยตา ปัญญา’ นั้นทำบุญวันเกิดลูกชายและภรรยาบ้านใหญ่คล้ายอาณาจักรค่ะ และได้เผยให้เห็นถึงบรรยากาศภายในบ้าน ที่ทั้งใหญ่โตกว้างขวางมากกันเลยทีเดียว วันนี้ทางทีมงานก็ได้เลยรวบรวมภาพบรรยากาศต่างๆ ภายในงานบ้านนิรันดร์กุลมาฝากกันไว้ค่ะ